สวัสดีครับท่านผู้ชม หวังว่าท่านผู้ชมที่รับชมอยู่ทางบ้านคงจะมีความสุขและก็สนุกสนาน กับการใช้ชีวิตในวันนี้นะครับ แน่นอนเราเจอกับโค้ชทวน โค้ชทวนก็ต้องมีเรื่องราวเกี่ยวกับสโมสรลิเวอร์พูล มาฝากกันเหมือนเช่นเคย บรรยากาศก็เป็นบรรยากาศแบบ พูดคุยกันแบบสบายๆแบบบ้านๆกันแล้วกันเนาะท่านผู้ชม วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในตำแหน่งกองหน้า ซึ่งพวกเราทราบกันดีอยู่แล้วนะครับในตำแหน่งกองหน้า เรามีข่าวพัวพันกับทางฝั่งของอเล็กซานเดอร์อีซัค ซึ่งณตอนนี้ตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้ก็น่าจะเรียกได้ว่าเป็นมหากาพย์ของอีซัคกับนิวคาสเซิลกับลิเวอร์พูล นะฮะมันพัวพันมันซับซ้อนมันซ่อนเงื่อน แต่เมื่อล่าสุดนะครับก็มีรายชื่ออีกคนหนึ่งโผล่เข้ามาอีกแล้ว ทำให้พวกเราเนี่ยตื่นเต้นแล้วก็เรียกได้ว่าหัวใจพองโตกัน เมื่อทางโรมาโน่นะครับ ได้ออกมาอัปเดตข่าวสารว่าลิเวอร์พูลเนี่ยจับตาดูสถานการณ์ แล้วก็ปลื้มปริ่มมากๆนะครับในฟอร์มการเล่น ของนักเตะลิเวอร์พูลยกเขายกเขาเป็นนักเตะในระดับโลกเลยนะครับท่านผู้ชม ก็คือเจ้าแบรดลี่บาโคล่า นะครับทำไมลิเวอร์พูลถึงยกย่องนักเตะคนนี้ว่าเป็นนักเตะในระดับโลก บาโคล่าเนี่ยถูกยกย่องว่าเป็นร่างทรงของเอ็มบัปเป้ เพราะก่อนหน้านี้เอ็มบัปเป้ยังไม่ได้ย้ายออกจากปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับ นักเตะรายนี้ก็เป็นสำรองของเอ็มบัปเป้อยู่แต่พอเอ็มบัปเป้ประธานเป้ย้ายไปเรอัลมาดริด นักเตะรายนี้ได้ถูกดันขึ้นมาให้เล่นในตำแหน่งเดียวกันกับ ประธานเอ็มบัปเป้ ซึ่งไม่ธรรมดานะครับสำหรับฝีเท้าของเขา นะเขาถูกยกย่องว่า มีคุณสมมีคุณสมบัตินะครับที่จะก้าวขึ้นไปเป็นประธานเอ็มบัปเป้คนต่อไป ซึ่งลิเวอร์พูลก็ประเมินเขาไว้แบบนั้นนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าทางฝั่งของโรมาโน่บอกว่า ถ้าเกิดพลาด ในรายของอีซัคลิเวอร์พูลจะดำเนินการในการเจรจากับนักเตะรายนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นแผนที่สอง ซึ่งผมมองว่าเอ๊ะทำไมมันต้องเอาไปเกี่ยวโยงกับทางฝั่งของอีซัค เพราะมองดูแล้วนะครับอีซัคกับบาโคล่าเนี่ยก็เล่นในคนละตำแหน่งกัน ดูว่ามันจะมีความเกี่ยวพันกันยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะค่อยๆไล่เลียงไปเลยทีละประเด็น คราวนี้ เรามาพูดถึงว่าตำแหน่งไหนในตำแหน่งกองหน้าเนี่ยควรเสริมนะครับท่านผู้ชมของสโมสรลิเวอร์พูลเนี่ย ซึ่งแน่นอนณตอนนี้นะครับ ลิเวอร์พูลของเราภายใต้กุนซืออาร์เนอร์สล็อตเนี่ยเล่นในระบบกองหน้าสามคนก็คือหน้าตัวในทางด้านซ้าย กองหน้าหมายเลขเก้าแล้วก็หน้าตัวในทางด้านขวา นะครับ ซึ่งแน่นอนแหละ ถ้าเกิดว่า ลิเวอร์พูลเนี่ย จะมีจำนวนนักเตะในจำนวนกองหน้าที่ให้กุนซืออาร์เนอร์สล็อตใช้งานอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย นะครับจะต้องมีนักเตะในตำแหน่งกองหน้าถึงหกคน แสดงว่านะครับท่านผู้ชมในแต่ละตำแหน่งจะต้องมี backup นะครับเสริมกันตำแหน่งละหนึ่งคนนะฮะท่านผู้ชมแต่ละตำแหน่งจะมีนักเตะอยู่สองคนสามารถที่จะทดแทนตำแหน่งกัน ในจังหวะที่อีกคนหนึ่งเจ็บหรือในจังหวะที่อีกคนหนึ่งฟอร์ม drop ลงไปก็จะมีตัว ที่จะคอยช่วยเหลือกันนะครับฉะนั้นแล้ว หลักง่ายๆของการทำทีมฟุตบอล ตำแหน่งละสองคนนะครับ ซึ่งณตอนนี้เราเสียนักเตะที่เป็นตัวหลักไปสามคนดีอาร์ตย้าย โจต้าก็เสียชีวิตนะครับถ้าฝั่งของนูนเยสก็เพิ่งจะ here we go ไป และหันมาดูตอนนี้นะครับเรามีเพียงแค่สามคนที่เป็นตัวหลัก นะครับทางด้านซ้ายมีกักโป หมายเลขเก้ามีเอกิติเก้แล้วก็หน้าตัวในทางด้านขวามีโมซาร่า ยังขาดอยู่สามนะฮะท่านผู้ชมอันนี้เรายังไม่รวมถึงนักเตะที่อยู่ในข่ายที่กุนซืออาร์เนอร์สล็อตกำลังจับตาดูแล้วก็กำลังพิจารณาให้ถี่ถ้วนว่าจะดันขึ้นมา แทนที่ นักเตะที่ย้ายออกไป ในรายของเอ็นกูมูฮาในรายของฟิมปงที่จะไปเล่นในตำแหน่งหน้าตัวในทางด้านขวาเป็น backup ให้กับทางฝั่งของโมซาร่า นะครับเดี๋ยวเราจะค่อยๆพูดค่อยๆไล่เรียงกันไป คราวนี้แบรดลี่บาโคล่าเนี่ยเขาเล่นในตำแหน่งหน้าตัวในทางด้านซ้ายซึ่งก็จะมาแทนที่ทางฝั่งของหลุยส์ดีอาร์ตแหละ นะครับแต่ผมมองว่าในตำแหน่งนี้นะครับดูเหมือนว่ากุนซืออาร์เนอร์สล็อตจะกำลังตัดสินใจอยู่ ว่าจะซื้อหรือเปล่า นะฮะท่านผู้ชม นะมัน ค่อนข้างที่จะตัดสินใจลำบาก เพราะว่าการที่จะดันเจ้าเอ็นกูมูฮาขึ้นมาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ สุ่มเสี่ยงอยู่พอสมควร เพราะว่าน้องเนี่ยก็เพิ่งจะอายุสิบหกปี ยังไม่มีประสบการณ์ในการเล่นในระดับสูงเลยในฤดูกาลนี้นะครับนะก็ กุนซืออาร์เนอร์สล็อตก็พยายามชิมลางในช่วงการเตรียมทีมในช่วง pre-season แต่น้องโชว์ฟอร์มได้ดีนะครับท่านผู้ชมนะด้วยฝีเท้าน้อง ผมเชื่อว่าน้องก็พอเล่นได้และก็น้องก็ยังขาดประสบการณ์แล้วก็ในเรื่องของร่างกาย ยังไม่แกร่งนะฮะกระดูกยังไม่ค่อยแกร่งประสบการณ์ต่างๆนานาเนี่ย มันก็เพิ่งจะเริ่มต้น การที่จะดันเขาขึ้นมาเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่สุ่มเสี่ยงอยู่พอสมควรในมุมของผมนะครับท่านผู้ชม นะ คราวนี้ ถ้าเกิดว่า กุนซืออาร์เนอร์สล็อตตัดสินใจในการดันขึ้นมานะครับแล้วก็เลิกล้มที่จะซื้อเจ้าแบรดลี่บาโคล่า ทางฝั่งของเจมส์เพียร์สบอกว่า แน่นอน เจ้าเอ็นกูโมฮาเนี่ยเขาคือเพชรเม็ดงามนะครับท่านผู้ชม อย่างที่พวกเราเห็นน่ะนะฮะยิงประตูได้ตลอดตัดในแล้วก็ยิงด้วยขวายิงแบบคมกริบมากๆเขาคือเพชรเม็ดงาม ถ้าเกิดว่าลิเวอร์พูลตัดสินใจในการซื้อเจ้าแบรดลี่บาโคล่ามา มันเหมือนกับว่า ลิเวอร์พูลเนี่ย นะฮะ เหมือนกับว่าซื้อมาทับตำแหน่งกันนะท่านผู้ชมนะครับมันก็จะกลายเอามาเป็นนักเตะที่มาบดบังความสามารถของเอ็นกูโมฮาเอ็นกูโมฮาจะตกมาเป็นตัวเลือกอันดับที่สามของกุเซอร์เนอร์สล็อตทันที แล้วมันยากมากที่เอ็นกูโมฮาจะเบียดขึ้นมาเล่นขึ้นขึ้นมาลงเล่น ในตำแหน่งตัวในทางด้านซ้ายนะครับท่านผู้ชมนะเด็กมันกำลังเก่งเด็กมันกำลังต้องเขาเรียกว่าต้องการที่จะเสริมประสบการณ์ในการลงเล่นบ่อยๆลงเล่นได้เยอะเสริมประสบการณ์เสริมกระดูก คราวนี้การที่ได้เจ้าแบรดลี่บาโคล่ามาเนี่ยมันเหมือนมาคุมกำเนิดเจ้าเอ็นกูโมฮาเลยนะเจมส์เพียสบอกว่าลิเวอร์พูล ก็คงจะไม่คิดทำแบบนั้นหรอกคงจะดันเจ้ากักโปขึ้นมาแล้วก็ดันเจ้าเอ็นกูโมฮามาเป็นตัวเลือกอันดับที่สอง เพื่อที่จะมีโอกาสในการลงเล่นนะครับในบางนัด นะครับในบางถ้วยอะไรอย่างนี้นะท่านผู้ชมนะเป็นตัว support ซึ่งให้กับทางฝั่งของโคดี้กักโป ซึ่งถ้าถ้ามองในมุมนี้นะครับผมมองว่าข่าวที่ออกมา กับทางฝั่งของแบรดลี่บาโคล่าเนี่ยน่าจะเป็นข่าวที่ อาจจะยัง มูลความจริงอาจจะยังมีไม่เยอะเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชมต้องฟังหูไว้หูนะครับและในรายของแบรดลี่บาโคล่าเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวหลัก ของปารีสแซงต์แชร์แมงด้วยอายุยังน้อยเป็นตัวหลักด้วยและเขาเล่นในทีมใหญ่ด้วยนะครับท่านผู้ชม การที่เขาจะปล่อยมาเนี่ยผมว่าโอกาสมันค่อนข้างน้อยมากๆนะ ผมว่าข่าวนี้มันเป็นข่าวที่ นะครับในเรื่องของความน่าเชื่อถือในเรื่องของความเป็นไปได้เนี่ย ยังยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับมูลความจริง ยังไม่ค่อยน่าเชื่อถือเท่าไหร่นะครับโอกาสที่มันจะเกิดขึ้นจริงเนี่ยผมว่ายังมีน้อยอยู่สำหรับข่าวข่าวของเจ้าแบรดลี่บาโคล่า คราวนี้ผมยังให้น้ำหนักไปที่ในตำแหน่งกองหน้าหมายเลขเก้า ซึ่งแน่นอนล่ะตอนนี้เรามีเอกิติเก้ เราจะต้องมีอีกหนึ่งคนนะครับซึ่งก็พัวพันโยงใยกับเจ้าอีซัคนะครับ แน่นอนการมีนักเตะสองคน มันจะแข่งกันนักเตะสองสองคนนี้จะแข่งกันในการที่จะโชว์ฟอร์มในการที่จะ พยายามที่จะผลักดันตัวเองเพื่อให้ลงเล่นเป็นตัวจริงนะครับมันก็จะช่วยในเรื่องของการผลักดันซึ่งกันและกันและที่สำคัญเป็นตัว support ซึ่งกันและกัน นะครับ ผมเชื่อว่าการที่นักเตะคนหนึ่ง จะเล่น เล่นทุกถ้วยทุกรายการเลยแต่คนเดียวมันคงไม่ไหวร่างกายพังแน่ๆนะครับมันเสี่ยงมากๆต่ออาการบาดเจ็บนะครับ ก็มันต้องมีคนมาช่วยนะครับในการที่จะมีการ rotation กันนะฮะแล้วก็ในบางนัดเนี่ย ถ้าเกิดว่าคนที่เป็นตัวจริงลงไปแล้วฟอร์มไม่ดีนะครับกุนซืออาร์เนอร์สล็อตก็จะได้มีตัวเลือกในการที่จะเปลี่ยนเกมนะฮะส่งลงไปอีกคนหนึ่งเพื่อเปลี่ยนเกมนะฮะถ้าเกิดว่ามีคนเดียวเนี่ยผมเชื่อว่ามันจะลำบากมากๆกับสถานการณ์ของกองหน้าหมายเลขเก้าซึ่งเป็นตำแหน่งที่ มีความสำคัญมากๆผมยังมั่นใจว่าลิเวอร์พูลนะครับจะเสริมอีซัคนะฮะจะเสริมในตำแหน่งหมายเลขเก้ามากกว่าในตำแหน่งหน้าตัวในทางด้านซ้ายนะครับส่วนหน้าตัวในทางด้านขวาของโมซาร่าเนี่ยนะครับแน่นอนหลายคนก็เป็นห่วง แต่ผมว่ากุนซืออาร์เนอร์สล็อตเนี่ยได้คิดแผนไว้แล้วนะครับในการที่จะใช้งาน โดย ผมเชื่อว่ากุนซืออาร์เนอร์สล็อตจะดันเจ้าฟิมปงขึ้นมาเป็นตัว backup แทนช่วยทางฝั่งของโมซาร่า โมซาร่าถ้ายังไม่เจ็บถ้ายังไม่ป่วยก็จะได้เล่นนะครับหรืออาจจะมีฟิมปงมาช่วยเพื่อที่จะ rotation ให้โมซาร่าได้พักบ้างในบางนัดนะครับอ่ะ เมื่อดันฟิมปงขึ้นมาแล้วแบ็คขวาของเราจะเป็นยังไงหลายคนก็อาจจะสงสัยต่อแบ็คขวาเรามีแค่คอร์เนอร์แบดลี่ นะครับดันฟิมปงขึ้นมาแล้วแบดลี่จะอยู่ยังไงอ่ะ นะครับแบดลี่ก็เพิ่งจะขึ้นมานะครับประสบการณ์ก็ยังไม่เยอะ ดูเหมือนว่าอาการในเรื่องของการบาดเจ็บก็ยังเจ็บออดๆแอดๆอยู่ แน่นอนนะครับถ้าโมซาร่าเล่นได้ลิเวอร์พูลก็จะใช้โมซาร่าแล้วก็จะให้ฟิมปงมาเป็นคู่แข่ง ในเรื่องของการท้าทายตำแหน่งกันกับทางฝั่งของแบดลี่ นะครับนะหรือถ้าโมซาร่าจะให้พักให้ฟิมปงขึ้นไปช่วย คอร์เนอร์แบดลี่ก็จะมีทางฝั่งของโดมินิกโซบอสไลนะครับซึ่งเราจะเห็นทางฝั่งของกุนซืออาร์เนอร์สล็อตเนี่ยพยายามใช้งานเขาในตำแหน่ง แบ็คขวามาแล้วนะครับในเกมที่พวกเราเจอกับสโต๊กเป็นแบ็คขวากึ่งกองหน้าที่เติมเกมขึ้นไปแล้วไปช่วยยิงประตู เราเห็นมาแล้วซึ่งผมมองว่ากุนซืออาร์เนอร์สล็อตได้พยายามคิดแผนนี้เอาไว้แล้วนะครับท่านผู้ชมนะอ้าว มีคำถามต่อไปอีกเป็นโดมิโนอีกอ่ะแล้วมิดฟิลด์ box to box หมายเลขแปดอ่ะถ้าเกิดว่าโซโบมาเล่นในตำแหน่งนี้อ่ะตำแหน่งช่วยทางด้านแบ็คขวาคอร์เนอร์แบดดี้แล้วแล้วตรงกลางทำไงตรงกลางอย่าลืมนะครับท่านผู้ชมเรายังมีเคอร์ติสโจนเรายังมีทางฝั่งของแม็กกา ที่อ่าที่ standby อยู่นะครับท่านผู้ชม อ่ะท่านผู้ชมครับมีเสียง
ได้นะคะ ที่นอนนุ่นเศษเหล็กทองแดงทองเหลืองสแตนเลสอลูมิเนียม
<laughs> โอ้เศษเหล็กมานะครับท่านผู้ชม อ่ะไดนาโมไดนาโมมาก็ว่ากันไป
โลหะทุกชนิดเราก็รับซื้อนะคะ
นะครับ <laughs> เราก็มาคุยกันต่อ นี่แหละคือคือภาพนะครับที่มันเกิดขึ้นในตำแหน่งกองหน้าของพวกเรา วันนี้โค้ชทวนก็มาสรุปให้ท่านผู้ชมฟังกันเนาะนะครับมาสรุปกันแบบเห็นภาพรวมเลยท่านผู้ชมที่รับชมอยู่ทางบ้านมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์มาพูดคุยกับโค้ชทวนลิเวอร์พูลกันได้เลยโค้ชทวนอ่านทุกคอมเมนต์นะครับท่านผู้ชมครับนะเรามาพูดคุยกันแบบนี้ทุกวัน อย่าลืมฝากเป็นกำลังใจให้กับโค้ชทวนด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของโค้ชทวนโค้ชทวนลงแบบจัดหนักจัดเต็มทุกวันนะครับวันละหลายคลิปมีทั้งคลิป short คลิปสั้นอะไรอย่างนี้นะนะครับมีคลิปยาวด้วยยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจเข้ามาดูเข้ามาชมกันได้นะครับ อ่าตรงไหนที่ยังไม่ดีก็คอมเมนต์มาติมาพูดคุยนะครับ ตรงไหนที่ดีก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับโค้ชทวนด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันใน อี พี ต่อไปกับโค้ชทวนลิเวอร์พูลสวัสดีครับ